ลุงก้อยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาฟังเครื่องเล่นแผ่นเสียงดีๆนะครับ Guns N' Roses ครับ จากเครื่องเล่นแผ่นเสียงของ JVC เดี๋ยววันนี้พามาฟังมาดูคลังเครื่องเสียงเลยนะครับ โอ้ หรั่งร็อกเคสตร้า โอ้ ออส พอดีเพื่อนลุงก้อยคนนี้นะครับ เขาเป็นคนที่ชอบเรื่องแบบนี้เยอะ สรรหาหมด โอ้ พงษ์พัฒน์ก็ยังมี ส่วนลุงก้อยเป็นคนทันสมัยกว่า ลุงก้อยไม่ค่อยเก็บของพวกนี้ครับ แต่ว่ามี Guns N' Roses อัลบั้มใช้ได้เลยครับ นี่ครับ ชาวร็อกยุค 70 ยุคนั้นยุคสโลว์ซบครับ มันต้องมีเพลงโปรดของผมคือ Don't Cry เข้าตามผับตามบาร์ก็ต้องมี Don't Cry ครับ สโลว์ซบ นี่แหละ
นี่พิษร้องเลย
Don't Cry ครับ Don't Cry โอ้ พอเคยมีคนถามลุงก้อยว่า เดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลแล้ว ทำไมมาฟังเครื่องเสียงเก่าๆ ความรู้สึกมันคนละอย่างกันเลยครับ เนี่ยครับ เพลงนี้ถ้ายุคของลุงก้อยนะครับ สโลว์ซบกันเป็นแถวแล้วครับ ตั้งแต่ว่าดนตรีขึ้นมาก็ถ้าเข้าในตามเธค ยุคลุงก้อยเขาเรียกดิสโก้เธคครับ ก็จะจับคู่กันออกมาสโลว์ซบกันกลางฟลอร์ ยุคนี้ไม่รู้ยังมีไหม เพราะลุงก้อยไม่ได้เที่ยวนานแล้ว